นันทสีวลีเอลปัจเจเมชาตานาราเตนะตมมังเสสาสิติมหาเทราภิจิตนันสวกาเอเตสิติมหาเทราชินโรชิโนราสาจรัตตาสิลเตเจนะอังคมังเคสุสติตารัตนังปตุมาสิทกนีเมตสุตกังตจักขังปัจจุสีวาเมกุลิมารกังคณโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสตรังสีเสสาปการสันติตาชินานานาปสังยุตตาสัตตปการกตาวาตาปิตติสัญชาตาพหิราชปริเสสาวินยัญยตุอนันตชินาเตชะสาวัสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญเจเรชินะปัญชราปัญจมิวรตังมหิตเลสัทธาปณิตุมสเปเตมหาปุริสสภาอิเจวมันโตสุขโตสุรักโขชินานุภาเวเนชิตุปตวธรรมานุภาเวเนจิตตะเลสังโฆสังฆานุภาเวเนจิตันตรายโยสัตตมนุภาวะปาริโตจารามิชินะปัญชเลติ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพระศรีสหัสสลุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทธมุนพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอกีทานังวรังคตังสีวลิจมหเทรังอหังวันทามิตูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาพระปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนาราคังวันทามิสัพพโส โอมหาระโพชกมันตังอิหิจมันตนะปตังมากามายังอากโตปาลติวิติตวานามามิหังอรหังสุขโตภควจาภคปสุชาพุทธสมินโมพุทธายะนามะพัทธจัตกจิเจรุณิเมตารโพนะโสมิยะอามิสมิสโรปุสาภุพะอายตัญจาวิตตัญจาอปิตัญจาสุวิตัญจาสุภวาจิตัญจาสุเมรสุวิตติตัญจาอิติปิโสวิสติอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธังโสอิอิโสตังพุทธปิติสิทธิกิตังสิทธิกมังสิทธิการยะตถาคโตสิทธิเตโชจโยนิตังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะโสทิภวันตุเตเอหิจิตังวิยมะมะมามามหาราภาภวันตุเมโชคดีมีชัยครับปลอดภัยมั่งมีสีสุขทุกท่านทุกคนเทอญสาธุสาธุสาธุ แจ้งข่าวนะโยมนะวันที่18เนี่ยจะมีพิธีจุดยันจุดเทียนเนี้ยซองนะโยม18ทุกวันที่18นะทุกวันที่18จะมีพิธีจุดเทียนเนี้ยซอง ที่วัดบางจากเรา จุดเทียนพลิกชีวิตจุดเทียนเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนฐานะ เลื่อนหน้าที่การงานจุดแล้วเจ้านายรักเจ้านายเมตตาเจ้านายเอ็นดู จะได้ ลดยศจะได้เลื่อนเงินเดือนจะได้ขึ้น เทียนเนี้ยซองเป็นเทียนโบราณนะตำราเทียนโบราณของหลวงปู่บุญยังจันทสาโร อาตมาจุดเทียนสมัยก่อนอาตมาจุดเทียนหลวงพ่อเคาะก่อน จุดเทียนหลวงพ่อเคาะแล้วก็อาจารย์แอร์แปลคัมภีร์หลวงปู่แปลมาถึงที่ หลวงปู่มีคาถาวิชาเทียนโบราณ จังหวัดได้วิชาเทียนโบราณมาเสริมเป็นเทียนเนี้ยซอง เป็นเทียนเนี้ยซองจุดทุกวันที่18นี่ ตำราเทียนเนี้ยซองหลวงปู่อยู่ในคัมภีร์ ที่ เขาบอกคัมภีร์นี้ไม่ได้ใช้ไม่ได้มีการสืบต่อตั้งแต่ปี2503จนปู่มรณภาพจนบัดนี้65ปี66ปี ได้เอามาใช้เป็นเทียนเนี้ยซองของหลวงปู่ข้างล่างเป็นเทียนเนี้ยซอง ทุกวันที่18จะจุดที่วัดบางจากเรา งวดนี้จะจุดที่หน้าท้าวเวสหน้าท้าวเวส อาทิตย์เดือนที่แล้วจุดไปประมาณ500ต้น500ต้นจุดที่หน้าหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ จุดในครั้งที่2นะเทียนที่2เนี่ยครั้งที่2จุดบนตารางยันหลวงปู่อาตมาทำเป็นรูปยัน ทำชับยันขึ้นมาจุดเทียนที่2แล้วก็เขียน ยันลงมาจุดแล้วก็ทำจุดจุดจุดแล้วก็ให้จุดบนตารางยัน แล้วก็สวดมนต์แล้วก็เสกให้ ทำพิธีให้ในเวลา 18 นาฬิกาจะมาร่วมพิธีก็ได้หรือจะจุดเทียนชื่อไว้ก็ได้เป็นเทียนต้นเทียนบูชาเทียนตรงนั้นก็ได้ ทุกวันที่ 18 และมีโครงการจะไปจุดเทียนนอกสถานที่คือจะไปจุดที่อาจจะเป็นวัดหนองก๋ายนะเพราะว่าติดต่อมาแล้วแต่ยังไม่ลงวัน จุดได้เฉพาะวันอาทิตย์นะเพราะว่าที่อื่นจะไปจุดให้เฉพาะวันอาทิตย์แต่ที่วัดบางจากจุด ทุกวันที่ 18 วันอาทิตย์อาตมาจะหยุดเพราะว่าอาตมาต่อเส้นจันทร์ถึงเสาร์ อาทิตย์หยุด1วันก็จะเดินทางไปจุดให้แล้วก็ค่าใช้จ่ายอาตมาก็จะออกเองแล้วก็ค่าได้รายได้เข้าวัดนั้น จะจำหน่ายเทียนที่กี่ต้นก็แล้วแต่ทำพิธีจุดเรียบร้อยก็ถวายวัดนั้นไปหมด
ผมจะเดินไม่ได้ติด
เป็นการสร้างบารมีและก็สร้างช่วยวัดช่วยสร้างวัดโดยการใช้วิชาอาคมของหลวงปู่บุญยังเผยแพร่วิชาอาคมของหลวงปู่บุญยังก็ช่วยกันสร้างวัดไม่ว่าวัดไหนนะติดต่อมาได้ต่อมาได้อยู่ใกล้ไกลแค่นั้นเราจะเดินทางไปให้แล้วก็
เอาข้างหน้าก็เอาหน่อยแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
วัดนั้นก็จำหน่ายเทียนขึ้นป้ายเลยว่า
ถวายหลวงพ่อได้ไหม
ทำพิธีจุดยันจุดเทียนเนี้ยซองที่วัดนี้วัดนี้ก็ว่าไป
ถวายหลวงพ่อ
แล้วก็เอาเทียนมาให้ทางวัดจากช่วยจำหน่ายได้แล้วเอาเงินเข้ากลับไปที่วัดนั้น จะได้ช่วยกันต้นโพต้นใหญ่ต้นเดียวไม่พอหรอก ต้นโพต้นไม้ต้นเดียวก็ไม่พอประเทศไทยเราประมาณ70 คนขยายความไปถึงความเจริญงอกงามของวัดวาอารามต่างหรือประชาชนในพื้นที่นั้นๆจะได้มีความแช่มชื่น ฝนตกมันต้องทั่วฟ้าฉะนั้นเมื่อเวลาอาตมาเริ่มทำพิธีแต่มันก็จะขยายความอย่างนี้แหละช่วยเหลือกัน ทำพิธีให้ทุกวันอาทิตย์แต่ว่าอาทิตย์วันเดียวนะ เช่นตอนเดินทางตอนเย็นตอนเช้าตอนกลางคืนก็ถึงเราจะพักผ่อนหน่อยแล้วก็ตอนเช้าก็ทำพิธีแต่ตอนเย็นอีกวันนึงก็ทำพิธีคือเวลา 18 นาฬิกาทำพิธีให้ จะต้องเวลาไป 18 นาฬิกา ติดป้ายประชาสัมพันธ์ในวัดนั้นๆได้เลยจังหวัดนั้นๆแล้วก็ให้บูชาเทียนไป จะเทียนกี่ร้อยต้นก็แล้วแต่ก็จุดไป จะให้ทุกวันอาทิตย์ เดือนมี4วันใช่ไหมจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ไม่ว่า แต่ 18 จะต้องอยู่ที่วัดบางจาก 18 แล้วก็วันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่วัดบางจากเพราะทำพิธีจะต่อเส้นด้วยวัน 18 จะต่อทำพิธีจุดจันทร์เนี้ยซองให้ จุดเทียนเนี้ยซอง พลิกชีวิต วันที่ 29 มีพิธีสวดพันยักษ์ใหญ่ที่วัดบางจากมาร่วมพิธีกันอยู่ ขันพันครู 99 บาทพันครูสวดพันยักษ์ใหญ่นะจะไม่ได้ตั้งราคางวดที่แล้วจะตั้งเป็นราคา 399 499 แต่วันนี้จะตั้งไปแค่100เดียวว่างั้นเถอะ จะมีพยัญ รุ่นแรกของหลวงปู่บุญยังมอบให้พร้อมทั้ง ข้าวเปลือก ทรายเสก ถั่วงา สายสิญจน์ พันไปด้วย พยัญเนื้อซองหลวงปู่บุญยังครั้งแรกของการทำพยัญหลวงปู่นะ ตั้งแต่หลวงปู่มรณภาพไม่มีใครไม่มีการสร้างพยัญ หลวงปู่มรณภาพมีท่านอาจารย์หลวงพ่ออาตมาเป็นเจ้าวาดแล้วก็ตัวอาตมาวัดล้างไป19 ปี 1อายุพศ04 03จนถึง19ไม่มีเจ้าวาด จนมา19ถึง40ท่านอาจารย์เป็นเจ้าวาดอาจารย์อามาหลวงพ่ออาตมาเป็นเจ้าวาด จน41จนถึงปัจจุบันนี้อาตมาเป็นเจ้าวาดเป็น2วาระแล้ว2วาระวาระที่1ก็คือ41ถึง65วาระที่2ก็คือ666ถึง68นะ เป็นเจ้าวาดมาสองวาระนะลาออกไปเที่ยวหนึ่งไม่ได้โดนไล่ลาออกเอง เราเอง ทำโบสถ์เสร็จก็ลาออกเพราะว่าเป็นเคล็ด เขาบอกให้หนีจากวัดมาไม่หนีลาออกไปเลยมันจะได้หมดห่วง พยัญนี้เป็นรุ่นแรกของการทำพยัญหลวงปู่บุญญาณสารูปภาพนะ รูปภาพ แล้วประกบไปด้วยยันหลวงปู่บุญยังยันมอญ ประกบซ้ายขวานะครั้งแรกของการจัดทำพยัญ เป็นยันพลิกชีวิตพยัญเนี้ยซองพลิกชีวิต เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง มี ในพันครูพันยักษ์วันที่29แล้วก็วันที่29อีกนั่นแหละเวลาเช้าอันนั้นสุพันยักษ์เวลาเย็น4 โมงเย็นเป็นต้นไป เวลาเช้าจะมีบวงสรวง สร้างท้าวเวสสุวรรณขนาดความสูง8 เมตร 89 เซนติเมตร รวมฐานก็10 เมตรนั่นแหละ รวมฐาน10 เมตรหรือ9 เมตร 99นั่นแหละ9 เมตร 9 เมตร 89นะ9 เมตร 89เวลาเช้า9 โมงเช้า อาจารย์แก้ม พรลำพานะอาจารย์แก้มพรลำพา เป็นผู้ที่บวงสรวง จะแหล่เก่งองค์นี้จะแหล่เก่ง บวงสรวงเวลาเช้า ปางปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์คือมี8กรแล้ว4หน้าปาฏิหาริย์จตุรทิศปางปาฏิหาริย์จตุรทิศ มี4 8กร4หน้ากร2กรก็คือพนมมือ เป็นปางไล่มนต์คาถาอวยชัยให้พรกับลูกหลานที่มาขอพรกับพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณ8กรองค์ใหญ่มากองค์ซ้ายขวานี่โมโนทเวทินายสร้างไว้ให้แต่องค์นี้วัดบางจากเราจะเริ่มดำเนินการสร้างมันตั้งแต่วันที่29เริ่มวางบวงสรวงแล้วก็ องค์จะมาตั้งเลย องค์ใหญ่จะมาตั้งเลยแล้วก็เขาก็ถักเหล็กไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าอยากรู้ข่าวประวัติข่าวรายการต่างๆก็จะดูในเฟซหรือในเพจวัดบางจากได้เพจพี่แดงก็จะมีลงภาพไปให้ลง เรื่องราวไปให้ตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มทำ แล้วจะมีใบของมูลนิธิศรีตลายันจะมาถวายอีก2 องค์ซ้ายขวาก็จะเป็น5องค์จะเป็นรูปของนโมพุทธายะ เฉลียงเฉียงเงี้ยรูปสามเหลี่ยม มีพลังมากหน้าท้าวเวสสุวรรณนะท้าวเวสสุวรรณวันที่29เช้า9โมงบวงสรวง วันที่5 เมษายนจะมีพิธี เททองหล่อพระพุทธชินราชขนาดหน้าตัก50 นิ้ว เป็นพระประธานเขาจะหล่อในโรงงานอะ หล่อโรงงานแต่มาบอกว่าถ้าหล่อโรงงานแล้วเนี่ยมันไม่ได้ประกาศถึง ถึงเทวดา ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้เขารับรู้ ถ้าหล่อที่วัดจะรับรู้เขาจะรับรู้ว่าในการสร้างเททองหล่อเนี่ยเทวดา ทุกชั้นฟ้ามาช่วยกันดูแลช่วยกันหล่อด้วยเหมือนกับสร้างที่พิษณุโลกที่เขาหล่อเนี่ย เขาหล่อเขาไม่ได้เชิญเทวดานะหล่อไม่ได้นะ ต้องเชิญเทวดามาช่วยรับรู้นะเพราะว่าเทวดาเขาจะรับรู้เหมือนกับเขาเคยเห็นพระเจ้ากันนะ อาตมาเคยบวงสรวงนะโยม บวงสรวงเจ้าพ่อโตหน้าวัด บอกเทวดาทุกชั้นฟ้าพวกท่านนะ อย่าแล้งน้ำใจ อาตมามีความตั้งใจศรัทธาแรงกล้าจะสร้างพระบรมศาสดาไว้ เป็นที่ยึดเหนี่ยว เป็นที่ยึดเหนี่ยวกับประชาชนชาวพุทธ ทั่วไปทั้งใกล้และไกล ท่านเคยเห็นพระพุทธเจ้ามาแล้วสมัยที่ท่านยังทรงมีชีวิตอยู่ทรงพระชนอยู่แต่อาตมาไม่เคยเห็นเลย แต่อาตมามีความศรัทธาแรงกล้าจะสร้างไว้เนี่ยพวกท่านทำไมไม่มาช่วยบ้าง ประกาศไปแล้วนะทุกชั้นฟ้า อาจจะร้อนในนี้เพราะว่าเราศรัทธากว่าเขาอะ ใน100 ปีมนุษย์เท่ากับ1 วันเทวดาชั้นดาวดึงส์ย้อนหน่อยนะ ผ่านมาแล้ว2,500 ปี2,500 ปีมนุษย์เท่ากับ25 วันเทวดา เทวดามีอายุเป็นหมื่นๆปีอ่ะ อันนี้ฟังจากหลวงพ่อพรหมโมลีวัดจันทอดีตเจ้าวาดวัดจันทวาท่านบรรยาย อายุเป็นหมื่นๆปีแล้วเพียงแค่25 วันท่านเองท่านจะลืมเลยว่าศาสดาของท่านคือใครหน้าตาเป็นยังไง เอาเพียงแค่พระอินทร์เนี่ย ท้าวสักกะเทวราชก็เคยเห็นพระเจ้ามาแล้วเป็นลูกศิษย์พระเจ้าด้วย ไม่ว่าใครพระเทวดาตนไหนในยุคนั้นๆคือยุคนั้นกับยุคนี้เนี่ยมันจะไม่ต่างกันเพราะว่า จะไม่มีการเปลี่ยนกันเทวดายุคหนึ่งเนี่ยเป็นหมื่นๆปีแล้วเรา2,500 ปีเพียงแค่25 วันของเขาเอง ฉะนั้นพวกท่านต้องเคยเห็น หลวงพ่อโตก็เลยเสร็จเนี่ย บทได้บทกับเทวดาเนี่ย ฉะนั้นเวลาจะทอเททองหล่อก็ต้องเชิญเทวดาทุกชั้นฟ้ามาสถิตแล้วก็มาช่วยอำนวยชัยให้การสร้างให้แล้วเสร็จ เราก็เหมือนกับเทวดามาร่วมเลยถ้าเรามาร่วมที่นี่ก็เหมือนเทวดามาร่วมเลยเพราะทุกผู้ที่มีใจที่จะใฝ่ที่จะสร้างไว้แทนตัวแทนกาย มันก็เทวดาเชิญมาหรือมาในนามเทวดาแล้ว วันที่5 เมษายนเททองหล่อเวลาประมาณ 17 นาฬิกา แล้วก็ไปวันที่ 12 เนี่ยแห่ไม้ค้ำโพ 12 เมษายน ทำไมถึงแห่ไม้ค้ำโพทำไมเรื่องเยอะจริงวัดจากงานเยอะเหลือเกิน ก็เพราะว่า มันแต่ละเรื่องนะโยม อาตมาอยากทำเรียงร้อยถ้อยความไปเราที่มีชีวิตอยู่เป็นบรรทัดฐาน การแห่ไม้ค้ำโพเนี่ยเป็นการเขาเรียกว่าอะไร รื้อฟื้นประเพณีด้วยเป็นการรักษาไว้ซึ่งประเพณีด้วยสิ่งที่ดีที่งาม เพราะว่าต้นโพเนี่ยต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นสหชาติของพระพุทธเจ้าเรา พระเจ้าเราเนี่ยในสหชาติของพระองค์ท่านมีใครบ้างโยม มีอมาตย์กรุตายีมีพระนางยโสธรา มีนายชนะมกตกะ แล้วก็มีใครอ่ะขุมทรัพย์ทั้งสี่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอีกที่หนึ่งก็คือพระศรีมหาโพธิ์ที่เกิดมาพร้อมกับองค์ท่านแล้วพระศรีมหาโพธิ์นี่แหละก็เป็นต้นไม้ที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้ที่ต้นไม้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์อย่างมาไปพุทธคยามาก็ไปนั่งนะ โอ้นั่งดีมากเลยจิตจะนิ่งมากใต้ต้นโพธิ์ เพราะว่าต้นโพธิ์เป็นเพื่อนพระเจ้าเพื่อนเกิดด้วยแล้วก็เพื่อนที่ปกคลุมให้เวลานั่งสมาธิเพื่อเข้าสู่ การบรรลุมรรคผลนิพพานด้วย ประเทศอินเดียเขาไม่นับถือพุทธมากนะพุทธในประมาณ 0.1% 0.1% ไม่ใช่เป็น 1% 0.1% คือคนประมาณ 1,300 ล้านคนเพียงประมาณล้านคนเท่านั้น ประมาณ 400,000 มั้งตอนนี้ 4-5 แสนถึงล้าน แต่คนที่นับถือกับเป็นคนจันทานแต่เขาก็รักษาต้นโพไว้ทั่วประเทศ ต้นโพขึ้นตรงไหนเขาจะไม่ตัดทำลาย ถ้าต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยน่าจะเป็นต้นที่7หรือต้นที่4ไม่แน่ใจนะเขาเอาเหล็กไปค้ำไว้ เหล็กทาสีทองอย่างดีค้ำ ยาวขนาดก็ค้ำนะเพราะเพื่อให้ต้นโพอยู่ได้นานที่สุดต้นพระศรีมหาโพธิ์รักษาดูแลอย่างดี ทางอินเดียก็ดีศรีลังกาก็ดีหรือพม่าก็ดีเขาจะทำอย่างนี้ หรือทางภาคเหนือแต่ทางภาคกลางภาคเหนือหรือภาคกลางบ้านเราหรือทางอีสาน ค้ำแล้วก็แฝงไว้ด้วย ว่าถ้าใครเจ็บป่วยค้ำโพด้วย ค้ำศาสนาหนึ่งค้ำพระโพต้นโพเหมือนค้ำศาสนาหนึ่งแล้วค้ำก็บอกว่าคนเจ็บป่วยไปค้ำต้นโพแล้วก็จะหาย ค้ำเอาไม้โพเอาไม้สามง่าม ไปค้ำไว้ แบกไม้สามง่ามไปค้ำขอโรคภัยไข้เจ็บจงหมดไปเมื่อข้าพเจ้าได้ยืนแบกต้นโพไว้ แบกค้ำโพต้นโพไว้แบกศาสนาไว้ขอให้ข้าพเจ้าอย่าเป็นโรคเป็นภัยเลยว่างั้นเถอะ ฉะนั้นในภาคกลาง ก็จะมีมากนะทางส่วนภาคกลางตอนล่างนะภาคกลางตอนบนภาคตอนบนจะมีเยอะ ถ้าภาคเหนือนี่ทั้งภาคเลยทางเชียงใหม่ทางก็จะมีค้ำโพตลอด ถ้ามีในอีสานก็มี แล้วมอญก็มีที่บ้านเราที่วัดทุ่งจากในมอญ เมื่อก่อนเนี่ย ต้นโพอยู่ตรงศาลาใหญ่ พระอาจารย์เขาตัด เพราะจะสร้างศาลาใหญ่อยู่ต้นโพจะล้มอยู่แล้ว ชาวบ้านเขาบอกว่าหลวงพ่อตัดต้นโพแล้วเนี่ยแล้วชาวบ้านเจ็บป่วยจะไปค้ำโพได้ที่ไหน ก็บอกเดี๋ยวต้นนี้มันก็จะโตแล้ว รอต้นนี้ก่อนต้นนี้มันทำศาลาอยู่ก็เลยต้นนี้เป็นต้นโพที่มาจากอินเดียเพราะจะมีกิ่งก้านสาขาสังเกตได้ต้นโพที่มาจากอินเดียเนี่ยต้นโพที่ตรัสรู้เนี่ยจะมีกิ่งก้านสาขาต้นโพที่ปลูกมันจะมีรากแก้วจะมีรากของจะไม่มีรากแก้วจะมีรากที่แผ่ลงไป แต่ต้นโพที่กาฝากเขาจะไปเกาะตามต้นไม้อะไรก็จะรัดเกาะแล้วเขาก็จะฝากตัวแล้วก็เป็นเจ้าของเอง มันก็ครอบครองปรปักษ์เอง ยึดครองเลยพอครอบครองไปปุ๊บต้นไม้หายไปแล้วต้นโพจะแทนที่ต้นโพต้นไทรจะแทนที่แทน เขาครอบครองปรปักษ์พระองค์จะมาจากต้นโพนี่แหละ ถ้าต้นโพใหญ่คืออย่างนี้จะมีกิ่งก้านสาขาอาตมาก็จะไม้มาค้ำกิ่งเล็กๆที่มี แนวว่าจะรับไม่ไหวก็ค้ำไว้ เราได้ค้ำชูพระศาสนาวันที่12 เมษายนจะมีแห่แล้วก็มาเขียนใครจะไปร่วมเป็นเจ้าภาพก็เขียนชื่อต้นโพเนี่ยเขียนชื่อไม้ค้ำ แล้วก็ไปอีกงานหนึ่งก็คือวันที่ 11 พฤษภาคมวันอาทิตย์นี่แหละ เป็นการหล่อพระนอนตาหวานองค์จำลอง พระนอนตาหวานองค์จำลองเนี่ยองค์จริงนะองค์จริงสร้าง58 เมตร องค์หลักก็คือประเทศพม่า ความยาว66 เมตร แต่องค์รองคืออาตมาสร้างองค์รอง สร้างเพื่อฝากไว้ในพระพุทธศาสนาฝากไว้เพื่อไปแทนคุณแผ่นดินถามว่าทำไมถึงแทนคุณแผ่นดินนะโยม ประเทศไทยเนี่ย ช่วงหนึ่งสมัยรัชกาลที่3พม่า มอญมาอยู่ที่นี่ มอญมาอยู่ที่นี่แล้ว ในหลวงทรงมอบที่ให้ ชุมชนแถวนี้มอญทั้งนั้นน่ะฝั่งเกาะก็มอญไปถึงสามโคกนะ ทางฝั่งนู้นก็แขกถ้าอีกก็จะเป็นแขกพวกมุสลิมอยู่ ไปข้ามไปอีกก็ไทย เข้าไปในคลองก็คนไทยแต่มอญอยู่ในนี้ กลุ่มมอญมาอยู่แล้วเขาก็สร้างวัด วัดที่ติดกันเห็นไหมโยม2ไม่ถึงกิโลอ่ะถ้ามากิโลจะมีวัดทีนี้100 เมตรก็มีวัดแล้ว คนมอญจะไปอยู่ตามจุด อาตมามาเป็นเจ้าวาดของวัดมอญเขา ก็นึกถึงว่าถ้าเราเป็นเจ้าวาด ในสมัยเราเนี่ยอยากจะสร้างสิ่ง เครื่องยึดเหนี่ยว ที่ชาวมอญนับถือ เพื่อให้ประเทศไทยเจริญรุ่งเรือง ยึดมั่นในหลักคำสอนพุทธศาสนา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอสร้างพระนอนไว้ฝากแทนตัวชาวมอญทุกคน ที่อยู่ในประเทศไทยก็ดี ที่เคยมาอาศัยก็ดี เคยมาอาศัยใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารก็ดี ในประเทศไทยสร้างพระไว้แทนตัว สำหรับชาวมอญ